ยางสำคัญอย่างไรเหรอคะ วิธีการดูความลึกของดอกยางนะคะ ให้ดูจากตรงนี้ค่ะ ถ้าเราใช้รถน้อยแต่ดอกยางยังมีอยู่ อันนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่ายางยังไม่เสื่อมสภาพ ถ้าเป็นยางปีใหม่นะคะ ถ้าเราเอาเล็บจิกไปแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับเซลโมเต็นท์รถ Autovilla สาขาร่มเกล้านะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการดูสภาพยางเบื้องต้นว่าต้องดูอย่างไร และยางรถยนต์มีความสำคัญในการขับขี่รถยนต์อย่างไรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ยางสำคัญอย่างไรเหรอคะ 1 ก็คือการรับน้ำหนักค่ะ 2 คือการบังคับเลี้ยว 3 คือการเกาะติดถนนนั่นเอง 4 ก็คือการชะลอความเร็ว และ 5 คือการหยุดรถยนต์ค่ะ ดูสภาพยางเบื้องต้นนะคะ ให้ดูจากปียางค่ะ ก็คือยางมีอายุการใช้งานของมันคือ 20,000 กิโลหรือ 2 ปีนั่นเองว่าดูยังไงนะคะ เรามาดูกันเลย อย่างเช่นรถคันนี้ค่ะ คือเป็นรุ่นของ Mitsubishi Pajero ค่ะ Sport 2.4 GT นั่นเอง ตัวนี้นะคะให้ดูจากตรงนี้เลยค่ะ ก็คือสัปดาห์ที่ 18 ค่ะ ผลิตปี 2022 นั่นเองค่ะ ตัวดอกยางมีความสำคัญในการรีดน้ำและการยึดเกาะติดถนน และยังช่วยในการชะลอความเร็วของตัวรถ และยังเป็นระยะเบรกที่สั้นลงด้วยค่ะ วิธีการดูความลึกของดอกยางนะคะ ให้ดูจากตรงนี้ค่ะ ถ้าหน้ายางมาบรรจบกับไหล่ยาง แสดงว่ายางเส้นนี้กำลังเสื่อมสภาพแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้รถน้อยแต่ดอกยางยังมีอยู่ อันนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่ายางยังไม่เสื่อมสภาพให้ดูจากตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเรากดไปแล้วสภาพยางยังแข็ง และมีรอยแตกร้าวข้างใน แสดงว่ายางอันนี้เสื่อมสภาพแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นยางปีใหม่นะคะ ถ้าเราเอาเล็บจิกไปแล้วอะค่ะ ก็คือมันจะมีความนิ่มกว่ายางปีเก่าๆค่ะ ที่หมดสภาพไปแล้วนั่นเอง ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการตรวจเช็คสภาพยางเบื้องต้น แล้วก็ยางมีความสำคัญอย่างไร ตอนนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะนายแบบของเราก็คือตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,159,000 เองค่ะของทางเต็นท์เรานะคะ มีโปรโมชั่นมากมายเลย และของแถมอีกเยอะแยะเลยค่ะ ของแถมของเรานะคะก็จะมีเป็นเคลือบเซรามิก 100% ค่ะ ขัดเคลือบสีรถ เติมน้ำมันให้เต็มถังค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็มีการบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ก่อนเราจะจบกันไปวันนี้นะคะ ก็ติดต่อเราทางได้ทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ